ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับหัวหงอกติดดินเช่นเช่นเคยนะครับครับผมเดี๋ยววันนี้เราเข้าฟาร์มกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวัวกันนะครับว่าวัวเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัวกันครับผม
เอาน้ำเปล่าหน่อยไหม โดนผมนะ อย่าโดนผมดิ
ครับเดี๋ยวมาดูวัวกันได้รับแจ้งจากพี่หน่อย นะครับผู้ดูแลฟาร์ม นะครับว่าวัวเป็นอะไร พี่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะให้หญ้าเจ้าโอโซนพอดีเนาะเขาดูไหมครับเนี่ยโอโซนเนี่ย
ค่ะ ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
ไม่ดูเนาะโอ้น่ากลัว น่ากลัวโอ้กำลังหิวหญ้าพอดีเลย เขาน่ารักนะครับเชื่องดี เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเนาะ
ค่ะ
โอ้เลือดร้อยเลยครับเนี่ยเลือดร้อยเลย สวยมาก อ๋อนิสัยดี นะครับเป็นมิตรเป็นมิตรอ่า พี่เขาเป็นไรนะครับ
เขาเป็นแผลที่ปลายจูค่ะ
ไหนไหนไปดูโอ้แผลที่ปลายจูเนาะ
ค่ะ
โอ้ตรงจูเขาเนาะ เป็นแผล โอโซนขอดูหน่อยนะลูกนะ
ช้อน
อืมโซน อ่า
ไปเขาเดิน
ไม่ต้องหงุดหงิดนะลูก อ๋อ อ่าเป็นหนังหุ้มลึงนะครับ เป็นแผลอยู่ตรงนี้เอง อืมก็รำคาญเหมือนกันเนาะ ตรงอยู่อยู่ตรงที่ <laughs> เอ่อ ดูแลยากเหมือนกัน พี่หน่อยเขาเป็นมานานยังครับเนี่ย
เป็นประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เริ่มแรกเขาเป็นยังไงพี่หน่อย
เป็นจะเป็นเป็นเป็นแผลที่ไม่รู้สาเหตุค่ะ
เป็นแผลเนาะเป็นแผลเป็นเลือดซิบๆเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไก่จิกด้วยค่ะ
อ๋อ ครับอ๋อมีแมลงอะไรตอมรบกวนอย่างนี้เนาะก็เป็นแผลเรื่อยๆเจ้าของก็ปฐมพยาบาลใส่แผลเบื้องต้นใส่ยายาใส่แผลเบื้องต้นแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีอ๋อนี่หัวงอกติดดินก็ ดูแล้วนะครับเขาน่าจะมีการ เป็นแผลระคายเคือง นะครับมีการติดเชื้อ แผลรอยฉีกขาดที่รอยปลายจูเลยเนาะ มีการติดเชื้อ ก็เจอบ่อยนะครับ อันนี้คือ อ่าวัวพันธุ์เขาจะเป็น อ่า หนังหุ้มลึงนี่ เขาจะหย่อนยานนะพี่เนาะ
ค่ะ
มีการเบี่ยงไปเบี่ยงมาอาจจะไปสัมผัสการอะไรหรือ นะครับอาจจะการมีการติดเชื้อแล้วก็คัน อันนี้ เดี๋ยว นี้เป็นเคส ที่ค่อนข้างจะยากนะครับทำแผลคงไม่หายต้อง อ่านะครับ เดี๋ยวหัวงอกติดดินจะให้นายสัตวแพทย์นะครับหมอประพันธ์พวยอ้วน มาช่วยดูให้กันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวประสานไปนะพี่เนาะ ครับเดี๋ยวหมอคงมาดูให้นะครับจะทำการรักษาอย่างไรค่อยว่ากัน อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเนาะพี่ครับผมเดี๋ยวเรา จะรอรอหมออีกสักพัก เดี๋ยวเราได้ประสานกันไปว่าหมอจะมาช่วงไหนเนาะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับรอหมออยู่พักหนึ่งหมอมาแล้วครับผม ครับครับเชิญเลยครับหมอมาแล้วมาด่วนๆครับหมอประพันธ์มาเหนื่อยๆเนาะพี่เนาะหมอครับหมอมาจากอำเภอมวกเหล็กเลยเนาะวันนี้
ใช่ครับ
วันนี้ไปทำเคสอะไรมาบ้างครับหมอ
เมื่อเช้าผ่าผ่าคลอดวัวเป็นมดลูกบิด โหเหนื่อย <laughs> ปวด
อ๋อ มีเคสหนักๆทั้งนั้นเนาะ
ปวดหลังมาเลยเนี่ย
รับ ทั่วราชอาณาจักรเกรงใจเนาะหมอมาบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเดี๋ยวครับขอความอนุเคราะห์ตอนนี้หมอได้ได้ตรวจดูแล้วเนาะ อาการแผลเขานี่ครับผม
ก็จะเป็น
ยังไงครับ
หนังหุ้มลึงเป็นแผลเรื้อรังเนาะ
อ๋อ
หนังหุ้มลึงแล้วไม่สามารถที่จะ หดกลับที่เดิมได้มันออกมาค้างอยู่
ครับ
ครับแบบนี้ก็ต้อง ตัดแต่ง
อ๋อ
ตัดแต่งเอาส่วนที่เป็นแผลส่วนที่อักเสบออก
ครับ
นะครับแล้วก็จะใช้ได้เหมือนเดิม
ก็หมอเคสอย่างนี้ก็เจอบ่อยอยู่เนาะ
ก็มีเรื่อยๆครับโดย
มี <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายเลือดยังไงครับหมอที่เป็นเนี่ย
ก็ ก็จะเป็นวัวเนื้อที่มี หนังหุ้มลึงที่มันหย่อนหย่อนย้อยๆนะครับ
อ๋อ
อืมก็จะเจอได้บ่อย
ครับ
ครับ
อันนี้เราการเลี้ยงดูต้องเฝ้าระวังหน่อยใช่ไหมครับไม่ไม่ให้เกิดบาดแผลใช่ไหม
ที่จริงถ้ามันเป็นครั้งแรกเรารักษาแผลก็
รีบใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ให้มันใหญ่รีบรักษาแผลให้หายก่อนก่อนที่มันจะ ลุกลามหรือว่ามันจะด้านหนาเนาะ
อ๋อแต่ก็ยังว่าตัวเขาใหญ่เนาะ
อืม
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญคงจะ เจ้าของฟาร์มคงจะลำบากนิดนึงเนาะหมอเนาะ
ก็ต้องตัดออก
<laughs> ครับเดี๋ยวหมอก็จะได้ ดำเนินการทำเลยเนาะไม่ไม่รบกวนหมอ นะครับนะครับก็จะเสียเวลามากกว่านี้นะครับ ครับ เจ้าโอโซนหมอกำลังทำการรักษาอยู่ นะครับหมอให้ยาซึมยานำสลบลดการเจ็บปวดนะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ หมอก็เริ่มให้ยาชาแล้วครับ
อืมผ่าเริ่มเริ่มผ่าแล้วใช่ไหม
รอบลึงนะครับ
พี่
ครับ
ตอนนี้เริ่มแล้ว
นะครับ ไม่เจ็บนะลุงนะทนเอา อ้าวลุ้นอยู่กับหมอหมอใช้เวลา ถึงชั่วโมงไหมครับหมอ
ก็ใช้เวลาผ่าตัดประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงเนาะโอ้รวดเร็วเนาะ
ก็เหนื่อย
มีผู้ช่วยสองคนเนาะ
ดีเราบังคับวัวได้ดีนะครับวันนี้
เขาเขาตัวใหญ่มากเลยอ่าเขาให้ความร่วมมือดีมากเลย
ก็
เนาะจะฟาโล
นะทีนี้
นะครับ
ส่วนที่เป็นแผลแล้วก็
ตอน โอ้เสร็จแล้วหมอนี่โอ้สวยสวย
โดนได้ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บไว้มันก็จะส่วนที่ลึงก็จะสั้นลงแต่ว่ายังใช้งานได้
ครับ อ๋อ ใช้งานได้
ครับยังใช้งานได้นะนี่แผลนี่เราก็ ให้เขาอยู่ข้างใน อยู่ม้วนเข้าไปไว้ข้างในนะครับ
อ๋อ
จะได้ไม่สกปรก
ครับ
รอหลังจากนี้ก็ให้ยา ปฏิชีวนะนะครับรักษาแผลประมาณสองอาทิตย์
ครับ ครับ ครับ
ส่วนไหมก็ไม่ต้องตัดเป็นไหมละลาย
โอ้
ครับ
ครับผม
ก็ขังไว้ที่แห้งนะ ขังไว้ที่แห้งไม่มีอะไร
โอ้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณหมอฝีมือดีมากนะครับ อ่าเป็นการศัลยกรรม รีแพร์เนาะหมอ
แล้วตอน <laughs>
โอ้ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับอ่าสบายตัวแล้วทีนี้
แล้วเราก็
คงไม่มีอะไรแล้ว
ปล่อยวัวเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วครับผม
ฉีดยาแล้วก็ปล่อยวัว
อ่าเดี๋ยวปล่อยกันอิสระเดี๋ยวฉีดยาแก้อักเสบกันนะครับ
ใช่
อ่าลุกได้ตึงลุกลุกได้ตึงตังเนาะโอโซนเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยมาก
คุณหมอเยี่ยมจริงๆค่ะ
อ๋ออ่าเจ้าของก็ดีใจเนาะโอ้ทรมานเข้ามานานเลยนะครับยังไงก็ฝากดูแล
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแผลเนาะ
ค่ะ
เนาะอย่าให้มีบาดแผลกัน อ่าเดี๋ยวหมอจะเข้ามาติดตามผลอีกทีนึงนะครับ
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับเป็นไงหมอคิดว่ามีความเสี่ยงสูงไหมครับ
ก็ ความยากก็อยู่ตรงที่เขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะครับมีน้ำหนักเยอะแล้วเราต้อง ให้เขาสงบลงเพื่อลดการเจ็บปวดในการผ่าตัด ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการวางยานะครับ แล้วก็ หลังจากทำเสร็จแล้วแผล จะไปเย็บด้วยไหมละลายนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับแผลเพียงแต่ว่าให้อยู่ในพื้นที่ พื้นที่แห้งสะอาดนะครับ นั้นแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะรักษาแผล
อ๋อ
ครับ
ครับผมยังไงก็ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวหมอประสานมาเรื่อยๆใช่ไหมครับหมอจะเข้ามาดูอาการอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ได้ก็ ได้จะเฝ้าดูให้
ครับผม ก็ฝากขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ก็ นะครับก็ใครมีคำปรึกษาหรือเจอปัญหาอย่างนี้ก็ขอติดต่อมากับคุณหมอประพันธ์พวยอ้วนนะครับคุณหมอขอทราบคลินิกหน่อยครับ อยู่ที่
คลินิก คลินิกตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กครับจังหวัดสระบุรี
ชื่อคลินิกว่า
อ่าคลินิก ร้านสระบุรีสัตวแพทย์ครับ
ครับขอเรียนเบอร์โทรหน่อยครับคุณหมอ
เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง เก้าครับ
ครับเบอร์ประจำตัวคุณหมอครับผม
เออแล้วเบอร์ติดต่อหมอก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่
ครับคุณหมอประพันธ์พวยอ้วนนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ดีครับ
ช่องหัวออกติดดินนะครับก็คิดว่ามีเป็นเป็นประโยชน์นะครับ ได้เป็นสื่อกลางได้แนะนำกันนะครับเผื่อใครมีปัญหาอะไร ครับผมชอบก็ให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดแชร์ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ